สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับมาพบกับท่านอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบยามาฮ่าแชมเปี้ยนชิพสองพันยี่สิบสี่และรถยนต์ทางเรียบครับรายการ IDEMITSU SUPER TURBO สองพันยี่สิบสี่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสองเวอร์ชันนะครับเรามาชมรถจักรยานยนต์กันก่อนครับยามาฮ่าแชมเปี้ยนชิพในรุ่นของ วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น คัส A และคัส B มีรถทั้งหมดสิบเก้าคันด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นนันทกรจตุรนต์มนตรีกิติอัครเดชสมบัติโอ้โหเสือสิงห์กระทิงและมาลงวีสนามพิรักษกิจพัทยาครับแข่งขันทั้งหมดเจ็ดรอบสนาม โอ้โหเอาแล้วครับสัญญาณไฟแดงดับขึ้นแล้วนี่ จ่าฝูงนำขึ้นมาออกจากกลุ่มขึ้นมาหมายเลขหกครับนันทกรปีชาธรรมรัตน์ครับโอ้โหในเรื่องของคัด เอนำขึ้นไปจากฝูงสุดทางตรงขึ้นมา สาดเข้ามาขึ้นยูเทิร์นขึ้นเขายูเทิร์นหลังเขานี่ใครจะนำยังนำอยู่เหมือนเดิมครับหมายเลขหกครับณัฐกร ตามมาด้วยหมายเลขเก้าสิบสี่ครับจาตุรนต์เลิศมุสิกรตามมาเป็นอันดับที่สอง เข้าลอยอายิงยาวๆออกมา สนามพีระสกิจนี่เพิ่งทำสนามใหม่ครับเพิ่งทำสนามใหม่ๆสดๆร้อนๆครับโอ้โห เหยียบสนามเป็นครั้งแรกครับสำหรับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแชมเปี้ยนชิพที่สามมนตรีพรเกียรติชัย มนตรีนี่หมายเลขเจ็ดครับอยู่อันดับที่สามหมายเลขสิบเก้าขยับขึ้นมาก็กิติเรียมกระโทก ขยับติดขึ้นมาเขา เอส สอง เขา เอส หนึ่ง เขา เอส สอง ยาวขึ้นมายังนำอยู่ครับสำหรับนันทกรถันสิงห์นำหมายเลขหกนี่และตามมาด้วยหมายเลขเก้าสิบสี่ หกกับเก้าสิบสี่ครับดำกันเหลืองนี่ต้องดูดำกันเหลืองครับ ยาวออกมาสุดทางตรงมนตรียังรักษาตำแหน่งบัวจ่าฝูงและบัวแถวในขณะที่จตุรนต์เมื่อสักครู่นี้พยายามสับขาหลอกครับโยกซ้ายโยกขวายังครับที่สามตอนนี้หมายเลขเจ็ดยังเหมือนเดิมมนตรีพรเกียรติชัยเคสปีดราชกระบังเพิ่มสินทีมในขณะที่ นันทกรหมายเลขหกนี่มาจากโน่นครับอีเทคครับ ที ซี Engineering Shop by ค่ายบ้านดอยโอ้ยหลายดอนเหลือเกินโอ้หลายทีม <laughs> จตุรนหมายเลขเก้าสิบสี่นี่ตอนนี้ มาจากโน่นครับอัปเดตอัปเดตเรตติ้งทีม มาดูครับหนึ่งกับสองยังคุกคลิกครับยังไม่มีใครผลีผลามครับอันดับที่สี่ตอนนี้กลับมาเป็นของหมายเลขสิบเก้ากิติเรียมกระโทกครับ แล้วก็อันดับที่ห้าที่ห้าจะเป็นของใครสิบสามของอาคาเรตั้งตระกูลครับไบเทอรี่ พี ที ที รีบิแคนเรซซิ่งทีมยังเป็น อยู่อันดับที่ห้าตามมาด้วยอันดับที่สี่หมายเลขสี่สมบัติโพทองครับราเริงไดเรฟไดเรอร์ดาเริงไดเรอร์ <laughs> แค่อยากขี่ก็ลองแหมแหมเพลงของเขานี่กวนโอยกวนโอยหนึ่งกับสองครับคู่นี้ครับยังไม่มีใครพลาดพลั้งครับหนึ่งกับสองระหว่างณัฐกรกับจาตุรนต์คู่นี้ครับหนึ่งกับสองอันดับที่สามสองคู่กับสองกลุ่มครับตอนนี้ มนตรีกับกิติกิติอยู่สามกับสี่และหนึ่งกับสองนี่เป็นของณัฐกรกับจาตุรนต์ นี่คือกลุ่มหลังครับกลุ่มหลังครับ อาร์ เซเว่น อาร์ เจ็ด หรือ อาร์ เจ็ด นี่ของ เอ บี ในรุ่นของนี้มี time ranking นะครับ หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก ใน class B ใครวิ่งต่ำกว่า หนึ่งจุดหก ก็ถือว่าทะลุก็ถือว่าแพ้ฟาวไปแต่ A นี่ open open เวลาคักกันเต็มๆเลยครับตัวนี้นิดนี้ออกไปแล้วครับนันทกรไม่ทะเลาะด้วยเวลาของเขาหนึ่งนาทีศูนย์เก้านะครับ <laughs> โอ้ยพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถรวมกันเป็นหนึ่ง เทคโนโลยีจะผสานกับจิตวิญญาณ บนเส้นทางสู่ชัยชนะ เร็วดั่งใจพุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one New Yamaha อาร์ สิบห้า
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันโกเปรปิกคลีนเนอร์สเปรย์ทำความสะอาดคราบฝังลึกอย่างง่ายดาย ครับมาชมกันต่อครับนันทกรไม่ทะเลาะด้วยแล้วเอาชัวร์อย่างเดียวครับเอาชัวร์อย่างเดียวจ่าตุรนบอกเอ้ยอย่าไปรอด้วยต้องรอผมด้วยหมายเลขเก้าสิบสี่บอกรอกันหน่อยอย่ารีบไปไหนโอ้โหขับอย่างนี้นี่คนดูไม่ชอบครับ <laughs> ขับอย่างนี้คนดูไม่ชอบมาต้องคลุกคลิกคืออยู่เทิร์นร้อยอายิงยาวๆกดหมอบสิครับหมอบสิครับไม่หมอบไม่ไล่ไม่มาเข้าไม่ใครเข้าไม่ติดครับ ติดโน้ตนอกรอบคันขาวไม่เกี่ยวหมายเลขสิบเอ็ดนี่ไม่เกี่ยวครับพงษ์ธลินลบออกไปพงษ์ธลินปัทมารานี่คุณรอบคันนี้คันขาวนี่อยู่คนละรอบครับถูกนอกรอบครับโอ้โห นี่คือผู้นำเจ็ดรอบสนามนี่เวลาต่อรอบของเขาหนึ่งนาทีศูนย์เก้าในขณะที่จตุรนมาได้เก้าสิบสี่นี่หนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหมันจะไล่ทันได้ไงพี่น้องโอ้โหอ่าอย่าลืมสับตะไคร้ปิ้งปิ้งปิ้งฮานายงด้วยขอบพระคุณปิ้งปิ้งปิ้งนะขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากแล้วก็ Facebook ก็ชาลวียงนะครับแล้วก็ World of Speed Channel แล้วก็มาคลายกลุ่มขอบพระคุณอย่าลืมเคาะกระดิ่งและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอบพระคุณกับแทบตักเลยครับนายงคนตัวดำจะนำภาพอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียวมาดูกันก่อนครับหมายเลขหกณัฐกรปรีชาธรรมรัตน์นี่ โอ้โหข้างหลังนี่คุกคลิกเลยครับข้างหลังนี่หมายเลขตองเจ็ดเจ็ดเจ็ดนี่อาดิศรเจริญพรพรุ่งนี่อยู่อันดับที่สิบเอ็ดอยู่ในคลาส บีครับอ้าวได้รับข่าวมาว่าโดมนะครับหมายเลขยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าโอ้ยทะลุครับเอารอบสุดท้ายรอบสุดท้ายของหมายเลขหกณัฐกรปรีชาธรรมรัตน์ครับ ติดรถนอกรอบนี่ครับมาแล้วครับเรียบร้อยอันดับที่หนึ่งเป็นของ นันทกรครับอันดับที่สองยังไม่มาครับอันดับที่สองอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้จะไม่ไกลจังอ้าวเรียบร้อยครับอันดับที่สองเป็นของหมายเลขเก้าสิบสี่จาตุรนต์เลิศมุกดากร อันดับที่สามหมายเลขเจ็ดครับมนตรีพรเกตชัยอันดับที่สี่เป็นของหมายเลขสิบเก้ากิติเต็มกระโทกและอันดับที่ห้าหมายเลขอัครเดชตั้งเจริญกิจกุลครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ชีวิตมีสีสัน สปอร์ตมันไม่มีจืด New Yamaha Aerox สีสันมันใหม่ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic อัจฉริยะ
ใหม่ All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซี ซี อี เอส พี Plus ท้าทายเส้นทางเมืองสไตล์ เอส ยู วี Bike All New เอ ดี วี หนึ่งหกศูนย์
I'ma get it how I wanna get it, you don't get it. I can do anything, I don't got a limit. I'ma make my mind up, I'm committed. It might take some time, might take a minute. I won't give up, I don't give in this shit. I do what I want, what I wanna do it. Call it a power or call it a gift.
เบรก อย่างมั่นใจใช้ Run Stop
I call it persistence or driving some wit, uh.
รายการ World of Speed นำเสนอโดยคาโปคาแชมพูวิสไฮครอปแว็กซ์ขจัดทุกคราบบนท้องถนนอย่างง่ายดายพร้อมเคลือบเงา กลับมาชมกันต่อครับมาชมสองรอบไปแล้วมาชมสี่ล้อกันบ้างครับ มอเตอร์ไซค์นี่วิ่งสนามพีระสกิตพัทยาแต่สี่ล้อนี่ซุปเปอร์เทอร์โบสนามที่สามครับสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ครับนี่ หมายเลขสองหนึ่งนี่เอประวัติเพชรลักษณ์ครับสิงห์เท่าครับในการซุปเปอร์เทอร์โบในรุ่นของเทอร์โบดีสองแล้วก็ Japan ยี่สิบปีบวกครับโอ้ Japan ยี่สิบปีบวกต้องลดที่ยี่สิบปี up เลยทีเดียว หมายเลขสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งนี่อัครเดชเตชะสตรานี่โอ้นักแข่งรุ่นเก่าเลยทีเดียวแดงดับขึ้นมาวงแตกขึ้นมาใครเป็นผู้นำจ่าฝูงคือใครสองศูนย์เก้าเอกประวัติเพชรลักษณ์ครับแห่งค่ายสิทธิผลกรุ๊ปครับโอ้โห ขยับขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงครับตอนนี้และอันดับที่สองนี่เป็นของหมายเลขอะไรเอ่ยสองหนึ่งครับมั่นคงเสถียรธีรกุลครับขึ้นนำไม่คือขึ้นนำนี่ครับตอนอันดับที่สองตามมาที่สองมาสิงห์เท่าขึ้นนำแล้วครับไม่ หมายเลขสิบห้าหมายเลขสิบห้าธนาศักดิ์ครับธนาศักดิ์โชคนี่มาอยู่อันดับที่อู้หมายเลขห้านี่อยู่อันดับนู่นเลยอยู่อันดับท้ายๆเลยครับท่านผู้ชมการแข่งขันทั้งหมดนี่สิบสองรอบสนามของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ครับสี่กิโลห้าร้อยกับห้าสิบสี่เมตรโอ้โห โอ้ยค่ายสิทธิผลหนึ่งกับสองขึ้นมาคู่เลยครับมั่นคงกับเอประวัติเพชรลักษณ์นี่เดี๋ยวต้องดูเบอร์แล้วรถเหมือนกันเป๊ะไม่รู้ใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครเป็นใครสองศูนย์เก้านี่เอประวัติเพชรลักษณ์แน่นอนแต่สองหนึ่งหนึ่งนี่เป็นของมั่นคงเสถียรธีรกุล ลูกชายหัวแหวนของ มงคลสัตเถรชลกุลน่าแชมป์ในอดีตเมื่อใน แข่งในอดีตครับลูกชายของเขานี่วันนี้มาขับในรุ่นของ ดี สอง ดี สอง หมายเลขสองหนึ่งหนึ่งครับ มันคง หาไทยชัยวันอยู่ไหนหาไทยโอ้โห หาไทยบอกผมไม่ได้แข่งรุ่นนี้ครับพี่ใช่ครับอัครเดชครับหมายเลขสองสามสอง สามสองสามหนึ่ง นางช้างเข้า turn หนึ่งลงมาเข้า turn สิบสองครับยิงยาวเข้ามาเอาไปถึงยืมสับตะไคร้ให้นายงด้วยขอบพระคุณติ้งติ้งปิ้งโอ้โหความเร็วนี่สองร้อยกว่าครับ เข้า turn หนึ่งขึ้นมายิงยาวโอ้เรียงแถวมาเลยก็สองสามหนึ่ง สองสามหนึ่งนี่ใครเอ่ยอัครเดช นี่คือกลุ่มหลังครับกลุ่มหนึ่งหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองเขาไปไกลแล้วอัครเดชสีดำโอ้อัครเดชเตชะสตรานี่ไอ้อัครเดช เออ แล้วก็หมายเลขสองสามสองครับ คงพบคงพบมาอีกหนึ่งคันอือหืออุ้ยสี่สิบสองยุรนันท์ ยุรนันท์นี่ยังอยู่ท้ายท้ายแถวครับไม่หมายเลขสิบขึ้นมาอีกหนึ่งคันแล้วครับตอนนี้หมายเลขสิบณัฐพล ณัฐพลนี่โอ้โห นู่นยังอยู่โน่นยังอยู่ณัฐพลณัฐพลอยู่อันดับที่หกครับตอนนี้ <laughs> ต้องแยกรุ่นครับลูกโอเวอร์ออนครับหมายเลขสี่สิบสองมาอีกหนึ่งคันและสี่สิบสองยุรนันท์นี่คันนี้สวยครับมีเสาเส้นสีสดสวยจริงๆโอ้หมายเลขสิบครับณัฐพลไปกันแล้วครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
N-Max Max เอาเรื่อง สปอร์ตพรีเมียมเดี่ยมุมไหนก็โดน N-Max Max เอาเรื่อง สปอร์ตพรีเมียมเดี่ยมุมไหนก็โดนหมดอะ หล่อต้องจัด N-Max เลยดิ
รายการ World of Speed นำเสนอโดย President Black One เอส ซี Waterless Wash and Wax สเปรย์ล้างรถพร้อมเคลือบแห้งเร็ว ครับมาชมกันต่อกลุ่มหลังครับมาดูกลุ่มหลังครับคลุกคลิกอยู่ที่ตรงนี้ครับโอ้ย ผู้นำไปแล้วอัครเดชนี่กลุ่มหลังนี่อัครเดชเป็นเป็นจ่าฝูงยังเป็นผู้นำอันดับสี่อันดับห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่อยู่กลุ่มหลังเยียงยาวขึ้นมาโอ้โห ณัฐพลเป็นไงเป็นไงครับ <laughs> รถมันแรงรถมันแรงหมายเลขสิบสองยุรนันท์ครับยุรนันท์นี่เมื่อกี้ฉีกยาวออกมาและหลังจากนั้นเขาก็อยู่ไปอยู่ท้ายแถวเหมือนเดิม <laughs> ผ่านหน้าแกนแสนมาครับตอนนี้เนี่ยโยกซ้ายโยกขวานิดหนึ่งสำหรับยุรนันท์สี่สิบสองครับยังมีหมายเลขยี่สิบครับหมายเลขยี่สิบเป็นตัวแปรครับมานพ มานพบอกอย่าเพิ่งมาอย่าขึ้นมายุรนันท์แทงขึ้นมายาวๆโอ้โหผ่านขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ <laughs> อ่าขึ้นมาจ่อตูดของหมายเลขยี่สิบครับ หมายเลขยี่สิบนี่ก็คือมานพครับ อืมยุรนันท์ยุรนันท์ต้องเอาใหม่ครับมาหมายเลขสิบสองนี่ตัวนี้ตัวเจ็บครับไว้ไว้ไว้สำหรับทั้งทีมครับ <laughs> อาคาเดชขั้นกลุ่มหลังครับหนึ่งกับสองหายไปไหนครับไปแล้วไปกุดตูบแล้วครับ ทีมเอลทั้งคู่สิทธิผลกรุ๊ปอ่า อ่านี่ครับอยู่นี่อยู่นี่สิงห์เท่ากับสิงห์หนุ่มครับ <laughs> เอประวัติเพชรลักษณ์นี่ไปเรียกสิงห์เท่ามงคลมันมั่นคงไม่มงคลมั่นคงมงคลนะพ่อมองม <laughs> มันคงมันคงแล้วลูกครับสองหนึ่งหนึ่งยังตามเอประวัติเพชรลักษณ์ก็ยังอยู่ว่าแถวอยู่เหมือนเดิม ดูเริ่มมวยแล้วนี่มันคงจะเห็นแล้วคุณแกมันจะนวดอยู่นวดอ้าวยุรนันท์ยุรนันท์ครับตัวแรงตัวเจ็บจอดเสร็จแล้วครับมีควันออกครับเรียบร้อยครับโอ้โหวิ่งไปได้แค่แปดรอบเท่านั้นครับต้องจอดครับ ยุรนันท์เรียบร้อยอุ้ยน่าเสียดายจริงๆไว้ใบ และรอบสุดท้ายครับเป็นรอบสุดท้ายเอามันคงแซงขึ้นมาแซงขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้รอบสุดท้ายเกมนี้เองมันคงเสถียรธีรกุลครับแซงขึ้นมาโอ้โหหัวเราะใหญ่เลยครับทำให้เอบอตกไปอยู่อันดับที่สองอันดับที่สามนี่เป็นของเคารพคงคบมาขออภัยอันดับที่สี่เป็นของอัครเดชและก็อันดับที่ห้าเป็นของมานพครับนี่คือ ซุปเปอร์เทอร์โบสนามที่สามณสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตบุรีรัมย์ครับต้องขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโช้คอัพ วาย เอส โช้คอัพของคนไทยแว็กวันผลิตภัณฑ์ของคนรุ่นใหม่เบรกอย่างมั่นใจใช้เบรกรันสต็อปครับรายการ World of Speed ของเราจะนำภาพมันมันอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมนายงคนตัวดำพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ